สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวเมนูตรวจสอบข้อมูลบันทึกการสอนนะครับผม โดยทุกท่านเข้าเมนูระบบวัดผล หลังจากนั้น ให้เข้าเมนูตรวจสอบข้อมูลบันทึกการสอนนะครับผม เมนูตรงส่วนตรงนี้จะเป็นเมนูของครูประจำรายวิชานะครับผม ให้ท่านคลิกเมนูดังกล่าวนะครับ ท่านก็จะเห็นที่หน้าจอว่า ตัวของท่านเองมีการสอนในวันเวลารหัสวิชา ชื่อวิชา และกลุ่มเรียนที่สอน วันไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้น ท่านก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลนะครับผม อย่างเช่นผมจะดูข้อมูลของวันพุธเวลาบ่ายสองถึงหกโมงเย็น รายวิชาชื่อพลังงานและสิ่งแวดล้อม กลุ่มที่สอนคือนักเรียนปีสามห้องหนึ่งนะครับ กดปุ่มแว่นขยายเพื่อดูข้อมูลนะครับ เมื่อคลิกที่แว่นขยาย ท่านจะเห็นตัวตารางการเช็คชื่อนะครับผม จากหน้าจอจะบอกถึงชื่อรายวิชา รหัสกลุ่มเรียน ห้องที่เรียนระดับชั้นนะครับผม เสร็จแล้วจะเป็นจำนวนสัปดาห์ที่มีการเช็คชื่อนะครับผม เรามาดูในสัปดาห์ที่สิบแปดนะครับผม สัปดาห์ที่สิบแปดเป็นสัปดาห์ตัวอย่างนะครับผม ท่านจะเห็นว่าตัวเครื่องหมายติ๊กถูกข้างบน เป็นการแสดงถึงสถานะการบันทึกข้อมูลขาดลามาสาย ส่วนเครื่องหมายด้านล่างซึ่งเป็นกากบาท แสดงถึงสถานะการบันทึกข้อมูลหลังการสอนนะครับผม จากสัปดาห์ที่ สิบแปด วันที่ สามสิบ กันยา ท่านจะเห็นว่ามีการบันทึกขาดลามาสาย ซึ่งเป็นรูปเครื่องหมายถูกนะครับ แต่ไม่มีการบันทึกข้อมูลหลังการสอนนะครับผม ผมคลิกเข้าไปนะครับ ท่านจะเห็นว่าด้านล่างที่เป็นข้อมูลการสอนจะไม่มีข้อมูลแสดง คราวนี้ผมไปดูที่สัปดาห์ที่ สิบเก้า ในวันที่ เจ็ด ตุลานะครับผม ท่านจะเห็นว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ สอง ตัวนะครับ มีการบันทึกข้อมูลการขาดลามาสาย และตัวสถานะการบันทึกข้อมูลหลังการสอนนะครับ เมื่อคลิกเข้าไป ท่านจะเห็นว่าผมมีการบันทึกข้อมูลหลังการสอนในวันที่ เจ็ด ตุลาสัปดาห์ที่ เก้า นะครับผม จำนวนที่นักเรียนเข้ามาเรียนคือ ยี่สิบสาม คน ขาดเรียน หนึ่ง คนนะครับผม ผมก็ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับการบันทึกการสอน เช่น หัวข้อเรื่องหรือเนื้อหาสาระ เป็นการพัฒนาวิชานะครับ กิจกรรม หรือวิธีการสอน เช่น แนะนำวัตถุประสงค์นะครับผม แล้วก็อาจจะใส่ข้อมูลอื่นๆเพิ่มนะครับผม เรามาดูสัปดาห์ถัดไปนะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ วันที่ สิบสี่ นะครับ ก็จะมีการบันทึกขาดลามาสาย เป็นอันดับแรกที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ บรรทัดลงมาเป็นกากบาท ไม่มีการบันทึกข้อมูลหลังการสอนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเมนูการตรวจสอบข้อมูลการบันทึกการสอนนะครับผม จากสัปดาห์ที่เรามีการเรียนการสอนที่ผ่านมาท่านสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปตรวจสอบได้ว่ามีสัปดาห์ไหนบ้างที่ท่านยังไม่มีการบันทึกข้อมูลขาดลามาสาย หรือการบันทึกข้อมูลหลังการสอนนะครับ ผมก็จบการสอนคลิปวิดีโอเรื่องการตรวจสอบข้อมูล บันทึกการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ